Hello, I'm Andrew Biggs and this is the Big Story. สวัสดีครับ ผม Andrew Biggs ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Story สำหรับวันเสาร์นี้ครับท่านผู้ฟังสบายดีไหมครับ พร้อมที่จะฝึกภาษาอังกฤษกับผมนะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปที่ประเทศที่เราไม่ค่อยได้เดินทางไปถึงนะ อันนั้นก็คือ Czech Republic ครับ เป็นประเทศที่ผมเองก็อยากไปมากเลยไม่เคยนะครับ ไปเมืองปรากที่สวยงามนะครับ เมืองแห่งประวัติศาสตร์มากมาย มาหลายร้อยปีมันเป็นพันปีเลยครับ ที่ยุโรป แต่วันนี้มันไม่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ครับ มันเกี่ยวกับการที่จะไปหาหมอฟันนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนก็ไม่ค่อยชอบไปหาหมอฟันนะ แต่ลองนึกภาพว่าไปหาหมอฟันแล้วก็พบว่าเป็นหมอฟันปลอมครับ หมายถึงเขาไม่มีวุฒิไม่มีอะไรเลย นี่คือสสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่เมืองที่อยู่ห่างจากเมืองพรากประมาณ หนึ่งร้อย กิโล ในสองปีที่ผ่านมา คือมีคลินิกที่เปิดที่เป็นทันตกรรม แต่ปรากฏว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ มีลูกชายแล้วก็พ่อแม่ เขาก็ทำแล้วเชื่อไหมครับ เขาก็ทำมาหากินได้อย่างดีครับ แต่ว่าต้นเดือนนี้เขาถูกจับกลุ่มนะครับ เนื่องจากว่าผิดกฎหมาย เขาไม่มีวุฒิเขาไม่ได้เป็นหมอ ไม่ได้จบจากมหาวิทยาลัยหรืออะไรจากสถาบันสอนเป็นทันตแพทย์อย่างนี้ ไม่มีเลยครับ แล้วคำถามก็คือแล้วเขาเขาทำได้ยังไงนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าผมจะเปิดคลินิกทันตกรรมนะครับ อย่างนี้ผมจะไม่รู้เรื่องเลยครับ เขาก็ทำตามที่คาดคิดนะครับ ตามที่คิดเลยครับ ก็คือไปค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต ทุกครั้งที่มีคนเข้ามาแล้วก็บ่นว่ามันมีปัญหาอะไร เขาก็ไปเช็คทางอินเทอร์เน็ตว่าเขาควรจะทำอะไรบ้าง แล้วก็ทำอย่างนั้นเลย รวมถึงการถอนฟันนะ <laughs> แล้วพวกเขาก็ถูกจับเนื่องจากว่ามีคนไข้คนหนึ่งนะครับ ก็ไปร้องเรียนกับทันตแพทย์อีกท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นทันตแพทย์จริงว่า งานที่เขาทำก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับในที่สุดตำรวจก็ไปจับครับ อันนี้คือข่าวที่เราพูดถึงในเบรกที่สองของเรานะครับ ครอบครัวที่อ้างว่าเป็นหมอฟันทั้งที่เขาไม่เป็น แล้วก็อยู่ได้อย่างดีนะครับทำมาหากินดีเป็นเวลาสองปีครับ เรามาดูคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องก่อนนะครับคำว่าหมอฟันในภาษาอังกฤษคือ dentist ครับ dentist D E N T I S T dentist จำเป็นอย่างยิ่งเวลาออกเสียงคำนี้ครับ ก็คือออกเสียงเสียงสุดท้ายเลยครับอย่างดี S T ตอนท้าย dentist นะ ลองพูดตามผมนะ dentist อะไรที่เกี่ยวข้องกับ dentist เราใช้คำว่า dental ครับ D E N T A L อันนี้ก็เป็น adjective หรือคำคุณศัพท์ ใช้อธิบายอะไรที่เกี่ยวข้องกับ dentist รวมถึงคลินิก คลินิกในภาษาอังกฤษก็คือแบบสถานที่ที่หมอมารักษาใช่ไหมครับ C L I N I C ออกเสียงเหมือนไทยเลยครับ clinic แต่ dental clinic ในภาษาอังกฤษ dental clinic ก็คือคลินิกทันตกรรมนั่นเอง อันนี้ก็เป็นคลินิกทันตกรรมที่ไม่เป็นความจริงนะครับ ก็เลยต้องใช้คำว่า fake ครับ คนไทยก็รู้จักคำนี้ fake ใช่ไหมครับ F A K E มี k ตอนท้ายอย่าลืมออกเสียงด้วย fake ครับ fake dental clinic ก็คือคลินิกทันตกรรมปลอมนั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือคำศัพท์ที่เราต้องรู้นะครับ dentist แล้วก็ dental clinic แล้วก็ fake ด้วยครับ arrest ในภาษาอังกฤษก็คือถูกจับกุมนะครับ arrested ครับก็คือถูกจับกุม A R R E S T E D ครับกริยา to arrest ในภาษาอังกฤษก็คือจับหมายถึงตำรวจจับกุมนะ ถูกจับกุมก็คือ arrested ต้องมี verb to be แล้วก็ arrested they were arrested earlier this month ก็คือเขาถูกจับกุมเมื่อต้นเดือนนี้ครับ ก่อนหน้านี้ในเดือนเดียวกันครับ เวลาคุณขึ้นศาลในภาษาอังกฤษนะครับ คุณต้องบอกว่าคุณผิดหรือคุณไม่ผิดนะครับถ้าสารภาพผิดในภาษาอังกฤษใช้คำว่า to plead guilty ครับ plead P L E A D ปกติก็แปลว่าอ้อนวอนหรือขอร้องอย่างนี้ แต่ในศาลนะครับก็เป็นการสารภาพว่าอะไรครับ to plead guilty G U I L T Y to plead guilty ก็คือสารภาพผิด um, plead innocent ก็คือไม่ได้ทำเลยครับ บริสุทธิ์ใจกับเรื่องนี้ครับ I N N O C E N T แต่ในข่าวนี้ครับเขาใช้คำว่า plead guilty ครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะติดคุกเลยครับ ติดคุกในภาษาอังกฤษนะครับสองคำหลักที่หลักที่เราใช้ก็คือ jail J A I L แล้วก็คำว่า prison P R I S O N คำว่า prison เป็นคำที่เราใช้ในข่าวนี้ด้วยนะครับสุดท้ายถอนฟันในภาษาอังกฤษ ใช้คำว่าอะไรครับ ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้คำว่า extract a tooth ครับ E X T R A C T Extract แปลว่าดึงออกครับ หรือถอน tooth T O O T H ก็คือฟันครับ ถอนฟันในภาษาอังกฤษก็คือ extract a tooth or tooth extraction เพราะว่า extraction ก็เป็นคำนามนะครับของกริยา to extract ในข่าวนี้เขาใช้คำว่า extraction ครับ ก็คือเขาทำเขาไป consult เขาไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเพื่อที่จะรู้วิธีที่จะถอนฟัน โอ้แค่คิดก็เสียวเลยนะ ใช่ไหม แต่ว่าเรามีอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายๆนะครับ ในภาษาอังกฤษก็คือ to pull a tooth out pull out a tooth ในภาษาอังกฤษก็คือดึงฟันออกครับ เราพักกันสักครู่ครับกลับมาผมจะอ่านข่าวนี้ครับ ที่แบบอ่านแล้วแบบแย่นะ มันเกี่ยวข้องกับหมอฟันที่ปลอมตัวนะครับ สักครู่ครับ
Andrew B Andrew B Andrew B B Andrew B Andrew B Andrew A B C.
Nobody really likes going to the dentist, but imagine going to the dentist only to find out he's a fake. Czech police have detained three suspects from the same family who have been treating patients in a fake dental clinic. The family of three opened the clinic two years ago at their home in a town one hundred kilometers southeast of Prague. The trio made a good living from the clinic before they were arrested earlier this month. They pleaded guilty to charges including running an illegal business and attempting bodily harm. They face up to eight years in prison. Police say the family consulted the internet to do procedures, including extractions. They were found out when a patient of theirs complained to another dentist about their shoddy work. จบข่าวนะครับเกี่ยวกับหมอฟันสามคนครอบครัวเดียวกันเปิดคลินิกที่ Czech Republic แล้วก็มามารับคนไข้มาสองปีนะครับทำมาหากินอย่างดีแต่ในที่สุดเขาไม่มีประสบการณ์เลย เรามาดูทีละประโยคครับ Nobody really likes going to the dentist ความหมายก็คือไม่มีใครชอบไปหาหมอฟันนะ อาจจะมีคนชอบนะ ญาติเขาหรืออะไรไปจะได้เจอคุณลุงหรืออะไรไม่รู้ But แต่ imagine going to the dentist only to find out he's a fake. แต่ลองนึกภาพว่าอันนี้ก็คือ imagine ครับ นึกภาพออกว่า going to the dentist กำลังไปหาหมอฟัน only to find out he's a fake แต่แล้วพบว่าหมอฟันปลอม He's a fake ก็คือเขาเป็นคนปลอม Czech police อันนี้ก็คือตำรวจที่ที่ Czech Republic ครับ have detained three suspects from the same family ได้ควบคุมนะครับคำว่า detain ในภาษาอังกฤษคือควบคุม D E T A I N ครับ detained three suspects ก็คือผู้ต้องสงสัย สาม คนนะครับ จากครอบครัวเดียวกัน from the same family who have been treating patients in a fake dental clinic ซึ่งได้รักษาคนไข้ในคลินิกทันตกรรมปลอมที่เราสอนไปแล้วสองคำที่น่าสนใจก็คือ treat ครับ T R E A T treat แปลว่ารักษาครับ patients ก็คือคนไข้ครับ P A T I E N T ครับ patient คำเดียวกันที่แปลว่าอดทนนะ แต่ว่าอดทนก็เป็นคำคุณศัพท์ patient ที่นี่ก็คือเอ่อเอ่อเป็นคำนามนะครับ A patients in a fake dental clinic ต่อเลยครับ The family of three ครอบครัวสามคนนะ opened the clinic two years ago เปิดคลินิกดังกล่าวเมื่อสองสัปดาห์ก่อน ขอโทษสองปีก่อนนะ At their home in a town one hundred kilometers southeast of Prague ในบ้านเขาเขาเปิดที่บ้านเขาในเมืองที่อยู่ห่างจากกรุงปราก ไปทางตะวันออกเฉียงใต้ครับ อันนี้ก็คือ south east of Prague ครับ ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร สังเกตโครงสร้างของประโยคนั้นครับ A town one hundred kilometers southeast of Prague ก็คือเมืองหนึ่งห่างจากปรากหนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ ไปทิศตะวันออกเฉียงใต้ The trio made a good living from the clinic ก็คือทั้งสามคนนะทำมาหากินจากคลินิกแห่งนี้อย่างดี To make a living ในภาษาอังกฤษก็คือทำมาหากินนะครับ M A K E แล้วก็ living L I V I N G to make a living uh, to make a good living ถ้ามี good แทรกเข้าไปนะครับที่แปลว่าดีก็คือทำมาหากินอย่างดีครับ แล้วก็อย่าลืม trio ก็คือสามคนนะครับ The trio made a good living from the clinic ก็คือทั้งสามคนทำมาหากินจากคลินิกแห่งนี้อย่างดี Before they were arrested earlier this month ก็คือก่อนที่จะจับกลุ่ม ถูกจับกลุ่มเมื่อต้นเดือนนี้ They pleaded guilty to charges เขาก็สารภาพผิดในข้อหาอะไรนะครับ ข้อกล่าวหาต่างๆแหละครับ Various charges including รวมถึง running an illegal business ก็คือการดำเนินธุรกิจผิดกฎหมาย and attempting bodily harm ก็คือพยายามทำร้ายร่างกาย ก็คือถอนฟัน โดยไม่มีสิทธิ์ที่จะถอนฟัน อันนี้ก็คือ bodily harm นะ They face up to eight years in prison. พวกเขาอาจจะต้องโทษจำคุกคุกสูงสุดถึง แปด ปีครับ Police say the family consulted the internet to do procedures. ตำรวจบอกว่าครอบครัวนี้นะครับใช้อินเทอร์เน็ตครับเพื่อที่จะเข้าใจนะครับเข้าวิธีที่จะทำ including extractions รวมถึงการถอนฟันด้วยครับ They were found out when a patient of theirs complained to another dentist about their shoddy work. พวกเขาก็ถูกพบเ, เมื่อคนไข้คนหนึ่งนะครับ ร้องเรียนกับทันตแพทย์คนอื่น เกี่ยวกับงานที่ทำอย่างแย่มากของเขาเลยครับ shoddy ในภาษาอังกฤษ S H O D D Y ก็คือไม่มีคุณภาพเลยครับ เรามีเวลาที่จะอ่านอีกครั้งหนึ่งครับ Are you ready? Let's go. Nobody really likes going to the dentist, but imagine going to the dentist only to find out he's a fake. Czech police have detained three subject suspects from the same family who have been treating patients in a fake dental clinic. The family of three opened the clinic two years ago at their home in a town one hundred kilometers southeast of Prague. The trio made a good living from the clinic before they were arrested earlier this month. They pleaded guilty to charges including running an illegal business and attempting bodily harm. They face up to eight years in prison. Police say the family consulted the internet to do procedures, including extractions. They were found out when a patient of theirs complained to another dentist about their shoddy work. จบข่าวนะครับเกี่ยวกับทันตกรรมทันตแพทย์ที่ไม่อยากพบในชีวิตเลยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้อยู่ที่เว็บไซต์ของผมนะครับ andrewbiggs dot com a n d r e w b i g g s dot com สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ Have a wonderful day. See you tomorrow. Goodbye.